สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ดินสวยโดยต้อยอรทัย คลิปนี้ต้อยจะพามาชมที่ดินแปลงป่าเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จค่ะ เนื้อที่ 13 ไร่นะคะ เป็นแปลงป่าที่มีทั้งไฟฟ้าน้ำประปา เพื่อนบ้าน และยาวติดถนนถึง 260 เมตรเลยค่ะ อยู่ที่ตำบลหนองขาหย่างอำเภอหนองขาหย่างจังหวัดอุทัยธานีนะคะ อยู่ห่างตัวอำเภอเมืองอุทัยธานีแค่ 14 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ท่านไหนที่กำลังมองหาแปลงป่าไว้อนุรักษ์นะคะ ผืนไม่ใหญ่จนเกินไปสามารถดูแลได้ทั่วถึงอย่าพลาดคลิปนี้เลยค่ะ เรามาดูแนวเขตกันเลยนะคะท่านผู้ชม แนวเขตแปลงนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะติดกับถนน ซึ่งเป็นถนนดินลูกรังแบบนี้นะคะ ยาวไปถึง 95 เมตร อันนี้จะเป็นถนนสาธารณะนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางนู้นนะคะ ดูภาพมุมสูงประกอบนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกประมาณ 165 เมตรค่ะ เป็นถนนสาธารณะตลอดแนวเลยนะคะ ด้านหน้าที่ดินเนี่ยก็จะมีไฟฟ้าน้ำประปาค่ะ โซนแถวนี้มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เหงาค่ะท่านผู้ชม เลยที่ของเราไปนะคะ หักขวามือออกไปเนี่ยก็มีเพื่อนบ้านนะคะ และก่อนจะถึงที่ของเราก็มีเพื่อนบ้านเหมือนกันค่ะ นะคะ ถ้าผู้ชมท่านไหนชอบแปลงป่าหรืออยากจะมาทำบ้านสวน มีไฟฟ้าน้ำประปาครบค่ะ สามารถปลูกบ้านได้นะคะ อาศัยได้ ไม่เหงาด้วย ปัจจุบันนี้นะคะท่านผู้ชม อาจจะดูแล้งนิดนึงค่ะ ป่าอาจจะดูไม่สวยไม่เขียวงามตาสักเท่าไหร่นะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งค่ะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งทางด้านซ้ายของที่ดินด้วยนะคะ ถนนลูกรังก็จริงค่ะ แต่เป็นถนนที่แข็งนะคะ ไม่ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยก็จะไม่แฉะนะคะท่านผู้ชมถนนแบบนี้ค่ะ ซ้ายมือในที่ของเรานะคะ ในที่เนี่ยก็จะมี ต้นประดู่นะคะ มีต้นมะค่าเต็งรังนะคะ มีต้นแจง มี ต้นข่อยนะคะ มีต้นตะโกด้วยค่ะ ก็จะปะปนกันไปค่ะท่านผู้ชม มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ พอเดินมาถึงมุมตรงนี้ค่ะ เพื่อนบ้านจะเลี้ยวขวาไปนะคะ ไปทางเพื่อนบ้านค่ะ แล้วก็ทางที่ของเราเนี่ยจะเลี้ยวซ้ายค่ะ ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นทางสาธารณะเช่นกันนะคะ ติดกับที่ของเรา เดี๋ยวต้อยพาไปดูข้างในเลย ถนนจากจุดเริ่มต้นเมื่อกี้นะคะ ที่เป็นลูกรังสีแดงนะคะ มา ถึงมุมนี้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็เข้าไปด้านในอีกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสาธารณะค่ะ แต่ว่าชาวบ้านไม่ค่อยมีใครสัญจรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางที่เขาไปนากันนะคะ แต่ที่ของเราคือตรงนี้ค่ะ เลี้ยวซ้ายมาอีกนะคะท่านผู้ชม จะหักมาอีกนิดนึงค่ะ ตรงมุมฝั่งด้านซ้ายเนี่ยค่ะ จะมีบ่อเก็บน้ำลูกหนึ่งนะคะ อยู่ในที่เรา ปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีน้ำอยู่ค่ะ แนวเขตมุมทางด้านซ้ายที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะท่านผู้ชม จะประมาณกอไผ่แล้วก็จะมีต้นตาลอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ยิงตรงไปที่ต้นที่เป็นพุ่มใหญ่ๆ ต้นฉำฉาต้นนู้นนะคะ ยิงตรงไปแล้วก็ หักตัดไปที่ถนนสาธารณะนะคะ ที่เป็นลูกรังแดง บ่อของเราก็คืออยู่ตรงนี้ค่ะ บ่อเก็บน้ำนะคะ ป่าเนี่ยจะไม่ได้มีเต็มพื้นที่นะคะ ด้านหลังเนี่ยของที่ดินแปลงนี้เนี่ยก็จะมีนาอยู่ส่วนหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาเช่าอยู่นะคะ อันนี้เป็นบ่อที่อยู่ในที่นะคะท่านผู้ชม กว้างประมาณงานหนึ่งค่ะ ประมาณนี้นะคะ ลึกก็ประมาณ2เมตรครึ่งถึง3เมตรค่ะ ประมาณนี้อยู่มุมด้านหลังซ้ายนะคะ ของที่ดิน ส่วนที่เป็นนาตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนซื้อไปนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรก็ปล่อยให้เขาเช่าต่อไปได้ค่ะ ยังได้ค่าเช่ากลับมานะคะ หรือจะปลูกป่าเพิ่มก็ได้ค่ะ ในป่าแปลงนี้ค่ะ ก็จะมีต้นมะค่านะคะ มีประดู่ค่ะ มีต้นแจง มีต้นเต็งรังนะคะ ต้นข่อยต้น ตะโกนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะมีปนๆกันไปแล้วก็จะมีชนิดที่ต้อยยังไม่รู้จักอีกค่ะเป็นไม้พื้นถิ่นด้วยค่ะ ขนาดลำต้นก็จะมี1คนโอบนะคะแล้วก็เล็กกว่านั้นก็มีค่ะปนๆกันนะคะ ส่วนที่มีป่านะคะที่มีต้นไม้เนี่ยก็จะมีเนื้อที่ประมาณ8ไร่กว่าๆค่ะที่เหลือก็จะเป็นที่นานะคะ แปลงนี้เดินทางสะดวกนะคะท่านผู้ชมออกจากแปลงของเราเนี่ยค่ะออกไป250เมตรเนี่ยก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะแล้วก็ออกไปที่ถนนหลวงชนบทอน5017ค่ะจะเป็นถนนลาดยาง2เลนนะคะ ห่างจากที่ของเราแค่900เมตรค่ะแค่900เมตรนะคะ และไม่ไกลจากตัวอำเภอหนองขาหย่างนะคะ ห่างแค่9กิโลเมตรเท่านั้นค่ะตรงนั้นก็จะเป็นถนนหมายเลข333นะคะแล้วก็จะมี ร้านสะดวกซื้อนะคะมีตลาดมีที่ว่าการอำเภอโรงเรียนนะคะอยู่ตรงนั้นค่ะส่วนโรงพยาบาลหนองขาหย่างห่างจากแปลงนี้แค่ 8.5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เดินทางออกไปก็ใช้เวลาแค่ประมาณ10กว่านาทีก็ถึงแล้วนะคะและอีกอย่างไม่ไกลจากตัวเมืองอุทัยธานีห่างจากแปลงนี้แค่14กิโลเมตรค่ะท่านผู้ชมเดินทางสะดวกด้วยนะคะ ห่างจากกรุงเทพประมาณ220กิโลเมตรค่ะใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ3ชั่วโมงนะคะ ท่านไหนที่ชอบแปลงนี้อยากจะอนุรักษ์ป่าไว้นะคะอยากจะเข้ามาชมที่ดินแปลงนี้ก็สามารถนัดต้อยได้ค่ะตามเบอร์โทรด้านล่างที่ต้อยให้ไว้นะคะหรือจะแอดไลน์ ID มาก็ได้ค่ะเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แปลงนี้ขายถูกมากๆท่านผู้ชมเนื้อที่13ไร่นะคะ ขายแค่ 1,500,000 บาทเท่านั้นค่ะ เฉลี่ยแล้วก็ตกไร่ละ 100,000 กว่าบาทนิดๆเองนะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะต้อยก็ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ต้อยเหมือนเดิมนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ต้อยต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ